สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Sims 1 8 1 นะครับพบกับผมเอเจฟุกกับตอน กล่องลึกลับนะฮะ ก็เริ่มแรกใช่ไหม ถ้าเป็น The Sims 1 8 in 1 เนี่ย มันจะมีชายลึกลับนะฮะ ชายลึกลับเนี่ยแหละ ก็จะเดินมาหาเรา แล้วก็จะให้ของก็คือ กล่องลึกลับนั่นเอง พอเราเปิดมาปุ๊บ อ่ะฮะ มันก็จะเป็นชุดเริ่มฝึกเวทมนต์ของบอลแมจิโก ชุดเริ่มฝึกเวทมนต์นี้อาจเป็นของขวัญชิ้น เยี่ยมจากผู้คนที่เป็นมิตร ที่บอแมจิโอ บอแมจิโอนี่คืออะไรเนาะ ที่อยากจะเชิญชวนให้คุณ ลองซ้ายการผลิตสินค้าเวทมนต์สำหรับครัวเรือน ในกล่องนี้จะมีทุกสิ่งทุกอย่าง ที่คุณต้องการเกี่ยวกับ เสกคาถาแรก ดูข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์และส่วนผสมได้จากคู่มือคาถาและแคตตาล็อก หรือแวะเข้าไปที่ร้านใหม่ของเราใกล้บ้านท่าน Magic Town ปึ๊บเขาก็จะให้ของมา3อย่างใช่ไหมครับไอ้4อย่าง ก็คือ1หลุมบนพื้น อันนี้ไว้ใช้ ไปยังโลกแม่มดนะฮะ พูดง่ายๆเลย อันนี้ก็คือ หนังสือเวทมนต์เริ่มที่นี่เวอร์ชั่น 2.0 นะครับ ก็เป็นหนังสือเกี่ยวกับเวทมนต์นั่นเอง และต่อไปก็คือของผสมยาเริ่มแรก ต่อไปก็เป็น กล่องนั่นเองนะครับ กล่องในนี้ไม่ใช่ว่ามันไม่มีอะไรนะ มันมีของอยู่ก็คือ เหรียญเมจิก ไม้กายสิทธิ์ เนย เห็ดพิษและเหงือกคางคกนี้ก็คือ ของที่ใช้ผสมนั่นเอง โอเค เด็กๆไปโรงเรียนละ โอเค เราสามารถดูของได้โทนี่ ไอเทมวิเศษ เอา อันนี้ของเด็กหรือครับ เหรียญเมจิกเนี่ย เราจะเอามาใช้ในการซื้อส่วนผสมนั่นเอง ส่วน ของนี่คือของที่เราต้องผสมนะครับ นี่เราสามารถดูได้ที่ตรงนี้ได้ และ ก็ต้องขอจบ กล่องลึกลับหรือว่า กล่องปริศนาหรือว่าชุดเริ่มอะไรพวกนี้แหละ เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณครับ